สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัมมี่มีนปิง ช่องนี้จัดทำขึ้นด้วยความชื่นชอบและเอ็นดูในตัวมีนปิง วันนี้มีโมเมนต์อะไรมาฝากนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตั้งแต่บอกสถานะในโพสต์อิทรอบนี้ ลุงก็หวานไม่เกรงใจใคร คลั่งรักมากยิ่งขึ้น จะคลั่งรักขนาดไหนนั้น เรามาดูโมเมนต์หวานๆของลุงกันค่ะ ขณะที่แป๋วทักทายแฟนคลับและเล่นตุ๊กตาไปด้วยนั้น ขณะที่ตุ๊กตาจะหล่น ลุงคว้าอย่างไว เห็นได้ชัดว่าแป๋วอยู่ในสายตาลุงตลอดเวลา แม้ขณะที่ลุงคุยกับแฟนคลับ แต่สายตาก็จับจ้องที่แป๋วตลอดเวลา ทำงานกันไปดูแลกันไปไม่เกินจริงค่ะ
น้องปิงขนาด
น้องปิง บอกรักพี่ปิงภาษาเหนือ
รักเจ้ามีนขนาด
น่ารัก เขินเนาะ เขินนะเราอ่ะ
นะ
นะน่ารักน่ารักงุยงุย เออโอเค ขอแบบไงเอออะไรนะน่ารักน่ารักงุยงุย เออโอเค
มาดูความกระซิบน้องแบบลุงกัน กระซิบยังไงให้ดูหวานขนาดนี้ หน้าแทบจะชนแก้มน้องอยู่แล้วลุง ยิ่งดูยิ่งหวาน กระซิบรักแบบมีนจริง หวานจริง ฉ่ำจริง และก็ความแฟนไม่เกินจริงค่ะ เมื่อต้องเดินสวนทางกัน มีนปิงก็เลือกที่จะเดินเบียดกัน เพื่อที่จะให้ชาวแอเรียอย่างเราๆได้มีโมเมนต์หวานๆฟินๆ น่ารักไม่ไหวเลยค่ะ และดูเจ้าแป๋วรอบนี้เขินจริง ก็ไม่เขินได้ไง จมูกลุงจะชนแก้มแป๋วอยู่แล้ว ในจังหวะที่เดินสวนกันนั้น แม่น่ารักจริงๆ ความคลั่งรักของลุงนั้นว่างเมื่อไหร่เป็นต้องหยอกน้อง ดูจากคลิปนี้แทบจะงับหัวน้องอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความเอ็นดู เอ็นดูในความแฟน เอ็นดูในความน่ารักของแป๋วนั่นเอง ณ ตอนนี้ลุงเขาชัดเจนมากๆ ในความสัมพันธ์และการกระทำของเขา ช่วงนั่งรอขึ้นเครื่อง ความโลกเอียงของลุงก็มา นี่คือสาเหตุของการปวดหลังปวดเอว เพราะว่าลุงนั่งตรงไม่เป็น มักจะนั่งเอนไปหาน้องอยู่เสมอ จากคลิปแทบจะซบน้องอยู่แล้ว นอกจากจะห่วงและห่วงน้องสุดๆแล้ว ลุงยังแสดงความเจ้าของไม่ไหว ชัดเจนมาก แล้วแบบนี้ใครจะกล้าหือกับลุงล่ะ ลุงเขาชัดเจนมานานแล้ว และนับวันก็ยิ่งจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คนอื่นในค่ายก็คงจะชินกับความโลกเอียงของลุงแล้วล่ะ แต่ชาวแอเรียยังไม่ชิน ลุงต้องทำบ่อยๆแล้วล่ะ ความใส่ใจของลุงที่มีต่อน้อง หยิบกระเป๋าให้น้อง เดินเฝ้าระวังหลัง เดินตามน้องไม่ห่าง มองดูแล้วมันเป็นภาพที่น่ารักมาก มันเป็นการกระทำที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ได้เสแสร้งเลย ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ลุงก็ทำให้น้องเป็นประจำอยู่แล้ว ยิ่งตอกย้ำในความสำคัญของน้องว่าน้องสำคัญกับลุงขนาดไหน ลุงถึงได้ดูแลและเอาใจใส่น้องมากขนาดนี้ ไม่ใช่แป๋วก็ยากหน่อยละ เมื่อปิดกองพี่นักเลง แป๋วก็ง่วนอยู่กับของกินอร่อยๆ ที่เหล่าแฟนคลับนำมา ส่วนลุงนั้นก็ง่วนอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็คือค้นหารูปน่ารักน่ารักของน้องนั่นเอง ก่อนเลิกกอง แป๋วตกใจหวีดร้องเสียงหลง ลุงรีบเข้ามาปกป้องกางแขนอย่างไว และดูหน้าลุงดุแบบจริงจังมาก แบบนี้ใครจะกล้าหาเรื่องแป๋วล่ะ
ไปได้ไหมพี่ชาย
ได้ไฟดีเลยดีสุดๆ ตอนเนี้ยโล่งมากโล่ง
ไปได้ไหมพี่ชาย
ได้ไฟดีเลยดีสุดๆ ตอนเนี้ยโล่งมากโล่ง
ก่อนเลิกกองยังมีภาพหวานๆจากทั้งคู่มาขิงแฟนคลับอีกด้วยนะคะ จากภาพหวานๆเซตนี้ขอถามว่ามือลุงอยู่ตรงไหน และดูหน้ายายแป๋วขิงสุดๆ ส่วนลุงก็ไม่ต่างยิ้มอย่างมีความสุขเชียว ลุงกับแป๋วยังตามมาแจกขิงกันต่อในทวิตเตอร์อีกนะคะ รอบนี้ลุงทั้งอ่อยน้องทั้งอ้อนน้องไม่ไหวเลยค่ะ อาการมันเป็นยังไงนะลุง พักนี้ลุงอ้อนเก่งจัง ปิดท้ายด้วยภาพหวานๆของทั้งคู่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีค่ะ